อ่ะมาต่อเลยดีกว่ากับ Lego Jurassic World ใน part ที่ห้าเออใช่ห้าป่าวะห้าแหละโอเคหลังจากที่เราหนีตายกันมาก็ได้รู้ว่าไอ้เชี่ยไดโนเสาร์อินโดมินัสนั่นมันคือแรปเตอร์ผสมกับทีเล็กเชี่ยก็ว่าล่ะทำไมแม่งถึงคุยกันถูกคอเลยเมื่อกี้เชี่ยเอ้ยโอเค นี่คงจะเป็นตอนสุดท้ายหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ส่วนมากมักจะเป็นอย่างนั้นนะเปิดสัญญาณหลังเสาไฟด้วยไอ้เชี่ยส่งสัญญาณเข้าไปแวบเปิดเครื่องนี้ออกมาปุ๊บเป็นทางให้เราปีนโอเว่นปีนขึ้นไปวู้ฮู้ขึ้นมาแล้วไอ้เชี่ยไม่ได้กูโง่เกินโอ้ยไอ้เชี่ยโอเว่นมึงไปเรียนรู้วิธีใช้คอมมาเฮ้ยกูติดเชี่ยอะไรเนี่ยเออ เอออีเออเออโอเคปับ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 เด็กผู้เชี่ยวชาญเรื่องกระดูกโอเคให้คุณน้าขึ้นไปเออ นางเอกของเรื่องวู้ฮู้มาแล้วมาเรื่องนี้ง่ายๆว่ามาเลยซ้ายขึ้นลงโอเคสบายไอ้สัสกูพลาดแค่รอบเดียวพอรอบนั้น ประตูเปิดแล้วเราก็ลุยกันต่อรู้หรือเปล่าว่า Jurassic World นั้นสร้างมาต่อกับอิสลานูบาเลยล่ะ ซึ่งเป็น original ของ Jurassic Park ใช่กูเจอรถมามาแล้วด้วย วิ่ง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 เข้ามาในเออศูนย์วิจัย Jurassic World นี่เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่ เฮ้ยเชี่ย
They evacuated the lab.
เชี่ยเอ้ยมันปิดแลบนี้ไปแล้วอ่ะ อ๋อแม่งลื้อไปหมดเลยเชี่ยแม่งกำลังขนของหนีไอ้เชี่ย บริษัทอินเจนสวัสดีครับ เก็บของได้เลยเฮ้ยเชี่ยมันเอาของกูไปจริงด้วย เฮ้ยหมูบินไก่รถยนต์นกฮูกมีปีกแล้วก็ยูนิคอร์นเออวัวนิคอร์นหรือเปล่า
Where's Henry?
เฮนรี่อยู่ไหนเอาเฮนรี่มาเดี๋ยวนี้เออแม่งไม่สนใจ ด้วย
Doctor Wu works for us.
ด็อกเตอร์วูทำงานให้กับเรา เชี่ย
That's not a real dinosaur.
เชี่ยนั่นไม่ใช่ไดโนเสาร์จริงไดโนเสาร์ปลอมไม่หรอกเด็ก
No, it ain't, kid.
น้อย
Imagine that one. A fraction of its size.
คิด สภาพสิว่า ตัวขนาดนั้นความฉลาด
Intelligent, deadly,
และความ อันตราย
able to hide from military technology.
เฮ้ จะมีประโยชน์แค่ไหนสำหรับกองทหารวันนี้ใครกดกิ่งอ่ะกูเอกดกิ่งอ่ะวันนี้เฮ้ยเฮียกดกิ่งได้ด้วยอ่ะเฮ้ยใจเย็นก่อนแม่หนูลูบจมูกหน่อยเชี่ย
Easy, boy. We're on, we're on, we're on the same side,
เฮ้ยเราเราพวกเราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอโอ้ยโอ้ยงับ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 ไอ้เชี่ยแม่งกัดเป็นเลโก้เลยเออเออก็ก็เป็นเลโก้นี่หว่า
right?
เออเป็นกระดูกแบบในตู้เลยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันดัดแปลงกูเป็นนางเงือก
This way.
เฮ้ยทางนี้ อุ้ยเชี่ยอืมไอ้เชี่ยชาลีวะเนี่ย ชิบหายแล้วโดนล็อก โอ้เชี่ยเอ้ย โอเคไปทางนี้ก่อนด้วยกันโซเชียล Wi-Fi เห็นท่อหรือเปล่า มันจะพาเราขึ้นไปข้างบนนั้น ได้โอเค
We can climb up to it here.
โอเคมึงปีนขึ้นไปแล้วกันเอามึงกระซิบทำเหี้ยอะไรเนี่ยกระโดดเกาะโอเคเราค่อยๆไต่ไปเออ เออเออ กระดึบกระดึบกระดึบโอเคตอนนี้มีทางแยกโอ้โหอุ้ยเหี้ยหลุดกระจายเป่าเป็นฝุ่นเลยไอ้เหี้ยโอเคเรามีให้เด็กประกอบเชี่ยใช้กระดูกได้โอเค เด็กๆคนอื่นขุดหาฟอสซิลมาแล้วก็เก็บกลับบ้านไอ้เหี้ยนี่แม่งขุดเจอฟอสซิลประกอบเป็นบันไดไอ้เหี้ยเจ๋งมากเลยเนี่ยหนูน้อยเออหนุ่มน้อยแล้วกันหนูน้อยมันแปลกๆเว้ยนี่คืออะไรอะทำอะไรอะ แอบกดเครื่องเล่นเกม เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเปิดเสียงทำเหี้ยอะไรเฮ้ยชิบหายแล้วขึ้นซ้ายลงโอเคมาเรียบร้อยเปิดทางมาหมุน ดี เอ็น เอ คุงปะเนี่ย ดี เอ็น เอ คุงตัวใหญ่ไอ้เหี้ยโอเคตัดเชือก ดี เอ็น เอ คุงฉันขอโทษนายควรต้องลงมาก่อนนะนะอยู่กับกูมาสี่ภาคโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ย ดี เอ็น เอ คุงแตกเป็นเสียงเลยโอ้ไม่จริงอ่ะโอ้เชี่ยเอ้ยนั่นแพงด้วย
I'm not gonna have to pay for that, am I?
เออไม่นะกูกูว่ากูกูไม่จ่ายหรอกนะไอ้เหี้ยกูจะเอาชีวิตรอดกูไม่มาจ่ายของที่นี่หรอก <laughs> โอเคมันคืออะไรอ่ะอ๋อเคาะกระจก อืมข้างในมี raptor ปลอมอยู่ แต่ข้างนอกมี raptor จริงอะดิ โอ้ยเชี่ยมึงกูนึกว่าจะค่อยๆทุบไอ้เชี่ยมึงทุบแรงชิบหายเลยไอ้เชี่ยวับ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 เชี่ยเข้าได้จริงด้วยโอเคแล้วก็โผล่มาโอ้เชี่ยที่นี่ที่ไหนพิพิธภัณฑ์กระดูก
Can you get rid of whatever's jamming the display cabinet?
โอ้เชี่ย เฮ้ยมีวิธีทำให้พวกเราผ่านไปได้ไหมโอเคมีแน่นอนผมกำลังหาไปอืมอืมปับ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 แล้วก็ประกอบเสร็จเป็นตารางหมากรุก เออไม่มันไม่ใช่ตารางหมากรุกเชี่ยเอ้ยมันรู้ เชี่ยเอ้ยค่อยๆย่องไป มึงไม่รู้หรอกโอเคเราต้องหาทางล่อ ล่อเออล่อมันมานี่แล้วกันแบบนี้ ติดผมกดปุ่มล่อไปแล้วไม่ไปหรอกครับไอ้เหี้ยผมกดปุ่มล่อไปแล้วนะครับไอ้เหี้ยอ๋อเราต้องดันเข้ามานี่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ยก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยเราไม่ต้องกดปุ่มล่อเราต้องลากมันเข้ามา โอเคประกอบเรียบร้อยสวยงาม
Nice work again, kid.
แจ๋วมากเลยเด็กๆเอ้ยเด็กๆแม่งเก่งว่ะเฮ้ยค่อยๆย่องไปเรามีไฟ เรามีไฟไม่ใช่ไฟแบบ แบบมีกำลังใจแบบกูมีไฟอ่ะนี่ไงไฟเนี่ย เข้ามาแล้ว อืมไอ้เหี้ยผีหลอกไอ้เหี้ยตามสูตรเลยกูว่าแล้วอืมไฟฟาดหน้าแม่งไอ้เหี้ยบูมึงอย่ายุ่งกับกูไอ้เหี้ยบูอย่างับคอกูไอ้เหี้ยอืมต่อยโดนทีมขาคู่ไอ้เหี้ยอ่าเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมึงระวังแก๊สนั่นน่ะไอ้เหี้ยมึงจุดไฟในเนี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ามันหายไปได้ไงอ่ะหักขึ้นดึงลงโอเคติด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 เรียบร้อย ไฟติดมาเหมือนเดิมส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไป เออมันคือเครื่องอะไรอันเนี้ย เออ อ๋อโฮโลแกรม เชี่ยเอาไว้ล่อ
A newborn human baby has a bigger brain than most fully grown dinosaurs.
จิมมี่เฟล ลอน เออรู้ไหมว่าเด็กใหม่นั้นเกิดใหม่ขึ้นมาจะมีสมองเท่ากับไดโนเสาร์เลยล่ะ
Minutes to run across Isla
แต่มันใช้เวลาทั้งหมด raptor ยี่สิบนาทีในการวิ่งข้ามอิสลานูบ้าบอกเลยว่าโคตรไกล โอเครีบไปอย่าไปสนใจ วิ่ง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  อุ้ยเชี่ย โอ้ยพังประตูมาแล้วไอ้เชี่ยชิบหายอยู่เดี๋ยวนี้นั่นเอ็กโค ปล่อยไว้ให้ฉันฉันจัดการเอง โอเคโอเว่นมึงจัดการดิเวฟนี่ไอ้เหี้ยวิธีการจัดการของกูก็คือการปลอมตัวฮ่าฮ่า เฮ้ยโอเว่นเอ้ยขอผ่านไปหน่อยนะเพื่อนเอ้ยไม่ใช่โอเว่นดิมันคือเอ็กโคส่วนกูโอเว่นไอ้เหี้ยเวฟเรียบร้อย อืมพิซซ่าอืมพิซซ่าไม่ต้องกินไอ้เหี้ยประกอบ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 ปับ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 สร้างเป็นพิซซ่าเออพิซซ่าแบบเวอร์ชั่นปลา เออ Welcome to Oven Pizzeria อืม
I hope you like playing fair.
เรามีพิซซ่าบินหน้าใหม่สำหรับใครๆหลายๆคนเฮ้ยเฮียพิซซ่าลอยไหนพิซซ่ากำลังแซ่บโอเคทุกคนมาเร็ววิ่ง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 โอเค
Something's wrecked the control panel.
เชี่ยเอ้ยบางอย่างพังนั่นผมคิดว่าผมซ่อมได้แน่นอนอยู่แล้วอืม แงะแงะ จบมาจากออกฟอร์ดโดยการออกเหล็กไอ้เหี้ยเตะทีนึงติดเลยนี่บอกแล้ว แล้วก็เปิดขึ้นมาเป็นโฮโลแกรมขนาดยักษ์แน่นอน โอ้ เชี่ย
Let me just find the right hologram.
โอ้เชี่ย ฉันหาโฮโลแกรมนั่นก่อนนะ มันคืออะไรอ่ะเออเป็นเป็นไก่ไก่ทอดโอ้เหี้ยไก่โฮโลแกรมงับงับ เอ้ยไอ้เหี้ยกูก็อยากกินเหมือนกันอืม แง่เฮ้ยกูด้วยนี่ไอ้เหี้ยบุฟเฟ่หมู บอกเลยว่าแดกกันสี่ตัวไอ้เหี้ยแล้วเราก็วิ่งออกหน้าประตูไปโอ้โหรอดแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยพื้นไม่รูเลยตกไปตกน้ำแน่เฮ้ยไอ้เหี้ยกูรู้นะมึงหนีกูดักหน้าไว้ก่อนเชี่ยบลู อืมมาครบเลยไอ้เหี้ย เชี่ยเอ้ยเดลต้าชาลีแล้วก็เอ็กโคอืม
This is how it is, huh?
ฮะนี่สินะฮะ ที่นายต้องการอ่ะ
Easy.
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันไอ้เหี้ยโหเชี่ย
E- easy. Easy.
คนคุยไดโนเสาร์ ฮ่า ฟันขาวเลยโหเชี่ย อุ้ยเชี่ยเอ้ยแม่มึงมาไอ้เชี่ยโอ้โหชิบหายแล้วแต่กูเป็นพ่อเว้ยลุยเลยลูกๆเออเจ็ด
seventy-four, fifty-eight times two,
สิบสี่ห้าสิบแปด สอง
one hundred ninety.
ร้อยเก้าสิบเออเราต้องการมากกว่านี้คืออะไรอ่ะฟันนะนะ
We need more. What? Teeth. We need more teeth.
เราต้องมีฟันมากกว่านั้นเออติด
Larry, are you still there?
เฮ้ยฮัลโหลไอ้ เฮียอยู่หรือเปล่าไอ้
I need you to open paddock nine.
สัตว์กูต้องการฟันเพิ่มขึ้นโว้ยฮะมึงแน่ใจนะไอ้เฮีย จะเปิดจริงๆเหรอ อ่าแง่แง่แง่ฟันกูเล็กแต่กูสู้นะเว้ย โอเคต้องหาทางผ่านไปให้ได้ เออว่าแต่ผ่านไงเออนี่จุด save ไม่น่าเกี่ยว อุ้ยเชี่ยมีหลอดหัวใจละโอเคเราคงต้องสู้เออเออเอออ้าวเฮียทุบไม่ได้ เออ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 ประกอบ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 โอเคเรียบร้อยอันนี้เราคงต้องใช้ raptor ดึงโอเคบู เรียกตัวเองแม่งแปลกๆเว้ย อืมไอ้เชี่ยบูดึงโอเคโอเคอันนี้ต้องใช้อืม มาแล้วโอเค เฮ้ยไอ้เชี่ยมืดเหลือเกินโอเคมีปุ่มให้กดเราคงต้องกดแล้วก็เอาเกรเข้ามาแซกกดเกรเข้าเรียบร้อย เกรตาของมึงแวบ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 อ่ะโอเคโผล่มาแล้วเออว่าแต่เครื่องนี้เราจะทำให้กระจกแตกไงอ่ะเรากรีดไม่ได้ไอ้เชี่ยเอ้ยเฮ้อโดดมาถึงเวลาถ่ายรูป แชะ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 นี่ยัดแค่ยืนเก๊กกับแดกกาแฟโคตรหล่อเลยว้ากูไม่ได้แดกกาแฟโว้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งตะโกนแตกเลยไอ้เชี่ยโอเคเราใช้ได้แน่นอนประกอบเลยปับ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 สร้างเป็นเออมันเหมือนตีนปะวะมันคือตีนไหมไม่มันคือเอาเครื่องดื่มมาประกอบกันเป็น เป็นเอออ่ะ เฮ้ยเชี่ยมันคือแคปซูลลูกบอล คืออะไรอ่ะชาแนลเสาดมกลิ่นได้ อื กินแบบนี้หาได้ที่ไหนอีกวิ่ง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 ตรงนี้มีอืมไอ้เหี้ยตรงไหนอีกวะ ตรงนี้โอเคอยู่ในนี้คุณเลยบูคุณเลย ปับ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 ออกมาเป็นของให้ประกอบแล้วจะรออะไรกันอยู่กูมาบูเลยไอ้จิ๋วไปตาของมึงวู้ฮู้ขออีกรูป แชะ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 นี่นี่กำลังเก๊กเท่และใครยืนข้างบนวะน่ะว้าตูมไอ้เชี่ยโอ้ยเชี่ยพังเฮี้ยเลยไอ้เชี่ยที่นี่พังชิบหายไว้ว่าหมดแล้วปับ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 โอเค กำลังไหวใกล้เสร็จแล้วอีกนิดนึงเรียบร้อย ประกอบเป็นเครื่องยิงแน่นอนโอเคผมคงต้องให้โอเว่นขึ้นมาบังคับแบบนี้ไดโนเสาร์เรากระโดดหลบอุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยไฟช็อตโอเคช็อตทางขวาเราคงไปขวาไม่ได้แล้ว อุ้ย ช็อตทางซ้ายอีกโอเคเราไปซ้ายไม่ได้ด้วยเหมือนกันแต่กูอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ย อืมยิงอัดแม่งหนึ่งตัวด้วยตุ๊กตาเออติดคอเออเออ แล้วไงต่อไอ้เหี้ย บังคับตัวแล้วก็กัดแม่ง ลมสุ่มมัน กำลังมึนดิไอ้เหี้ยกูกัดอีก เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องเล็งเหรอแบบนี้ กระโดดเกาะหัวแม่งนี่ไอ้เหี้ยโอ้ยเชี่ยมึนหัวเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยอ่าแม่งเจ็บคอแม่งสำลอกออกมาแล้วโอเคเรารอเรารอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องกูจะพังเฮ้ยไอ้เหี้ยเครื่องกูจะพังมึงหยุดมึงหยุด เฮ้ยยิง เข้าปากไปโอเคเข้าไปซุ่มอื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 มไอ้เหี้ยโดนกูซุ่มโอเคถึงเวลาของกูบ้าง โดดเกาะหน้าแม่งนี่กัดหัวโดดถีบไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยมึนเออเจ็บคอเออเหี้ยตุ๊กตาเอ๊ะไอ้เหี้ยเอ้ยตุ๊กตาไทรเซราทอป แล้วไงต่ออันนี้อุ้ยแม่งคำรามเออแม่งคำราม โอ้ยเหี้ยกูมึนเลยไอ้เหี้ยเออเออน็อกเลยกูไอ้เหี้ยไอ้มึงมาอ้าปากไอ้เหี้ยกูขอยิงทีนึงเด้ แบบนี้แหละเออเข้าไปอืมอืมอืมอีกรอบ และรอบนี้ขอตัวนี้ แบบนี้เออ อ่าอ่าอ่าเออไอ้เหี้ยเออมึนหัวอ่า เชี่ยประตูเปิดเชี่ยอย่าบอกนะ เอาเฮ้ยหมูตัวนั้น เหี้ยพร้อมกับไอ้คอมปี้ตัวที่เราเลี้ยงไว้ หนีเชี่ยมันมาแล้วอู้ปา flare ไปนู่น เฮ้ยคืออะไรอ่ะแท่งไฟแบบโอ้ยเชี่ยร้อนชิบหายเลยโอ้ยแม่งแหกมาโอ้ยเชี่ยเอ้ยตัวอย่างใหญ่เลยไอ้เชี่ย อ่านี่แม่งเข้าไปชาร์จแย่ง flare กันชนแม่งเลยนี่ตบหัวทีของกูไอสัตว์โอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยแม่งคำรามใส่ของกูโว้ยไอ้เชี่ยอ่าอุ้ยโดนหางฟาดทีนึง แล้วแม่งก็ไปกัดกันข้างหน้าเฮ้ยเชี่ยเอาจริงอ่ะเป็นไง หญิงผู้มากันไดโนเสาร์ โอ้โหแจ๋วมากเลยเอาเชี่ยยังไม่จบไอ้เชี่ยมันยังสู้กันอยู่โอเคเราคงต้องเข้าไปสู้ด้วยทางขวามีให้ไปเออไปลึกเหมือนกันโอเคคงไม่ต้องเดาละเออเออเออเชี่ยออกมาแล้วเออ ปับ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 ไอ้เหี้ยไม่ได้คิดโอ้กูถามจริงดิเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ให้ดมกลิ่นโอ้โหอย่างนี้พอดีเลยอืมกินจะทั้งขยะพาก็ไปไหนเนี่ย เฮ้ยกินจากอากาศอืมไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ๆนี่เองอืมไอ้เหี้ยนี่กองขยะกองใหญ่เลยอ่ะกูคุยคุยไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยทำตัวเหมือนเจ้านายมึงเลยไอ้เหี้ยอือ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 นี่ไดโนเสาร์ประกอบโชว์เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยไม่ให้เสียหน้าแล้วก็โดดเกาะให้เลยตูมไอ้เหี้ยพังเฮี้ยนมาเป็นของให้ประกอบอืออืออือในในเมื่อมันประกอบได้ผมก็ใช้มันประกอบเลยแล้วกันไอ้เหี้ยจะได้ไม่เสียเวลาเป็นบันไดยืดไปโอเคประกอบตัวเพื่อกระโดดขึ้นไปวู้ฮู้ขึ้นมาโอเคต้องใช้คุณผู้หญิงว่ะอันนี้เราต้องไม่มีคันลังโอเคหาคันลังก่อนอยู่ในนี้หรือเปล่าอืมไหนดูซิเออโอ้เชี่ยเอออยู่จริงด้วยใครไปซ่อนไว้เนี่ยขึ้นไปเลยผมจะดึงขึ้นไปเองได้เลยโอเคคุยกันเรียบร้อย เราส่งคุณผู้หญิงขึ้นแล้วเราก็สับตัวไป โดดข้ามวู้ฮู้เชี่ยอย่ามองข้างล่างเด็ดขาดแต่กูมองไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งโดดมาโอเคอันนี้กดแน่นอน เออขึ้นลงขึ้นลงซ้ายไปเออ แล้วก็เปิดทางให้กับโอเว่นขึ้นมาแวบเป็นเออมันคืออะไรวะเนี่ยมันเหมือนเป็นผมเรียกไม่ถูกว่ะมันคืออะไรวะที่ปิดข้างหน้าใครรู้ก็บอกผมได้ผมลืมชื่อนี้ไปละกระโดดขึ้นไปโอเคกระโดดขึ้นไปปีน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 เครออยู่นี่ก่อนนะโอเค ขึ้นมาตัดเชือก เออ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 เราจะตัดเชือกทำไมวะเออมันคืออะไรมันคือป้ายไฟเหรอแวบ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 ป้ายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็หล่นเออไม่หล่นว่ะอุ้ยหล่นมาช็อตอุ้ยเฮียเห็นกระดูกเลยเป็นสีขาวอยู่แล้วยังจะชัดเจนขึ้นอีกฮ่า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 ไอ้เฮียโดนช็อตกูชอบใจเฮียมือสั้นก็ตบมือได้เว้ยสับตัวถึงเวลาของกูฮ่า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 นี่จะงับมันงับคอกูมันงับคอกูกูสู้ไอ้เฮียกูสู้มึงอย่ามึงอย่ากูสู้อืมผลักออกไอ้เฮียแล้วก็กระทืบตีนแม่งเลยแล้วก็ ฟาดหน้าอีกทีนึงขออีกรอบกัดคอคืนไอ้เฮียมันใกล้ได้แล้วเราต้องรีบเข้าไปช่วยอุ้ยเชี่ยอีชนแม่งกระแทกไปไอ้เหี้ยเอาไงกับกูเฮ้ยแม่งขยับหัวอุ้ยแม่งจับพลิกล็อกไอ้เหี้ยมันเล่นมวยปั้มเป็น เฮ้ยเชี่ยไม่เอโก้ชาลีอย่าเข้าไปนะเว้ย กูจะเข้าไปเอ้ยเหี้ยกลัวกลัวดึงเปิดทางแม่งเลยถึงเวลาของกูชาลีกระโดดเกาะขึ้นไปข้างบน มาตรงนี้แล้วกูก็ฮ่าฮ่าทั้งเวลาของกูโดดใส่หน้าแม่งกระโดดเกาะกัดหลังกัดอีกทีนึงเอโก้กับชาลีเคแม่งสู้อุ้ยเหี้ยเหี้ยเอโก้กูลอยชาลีกูโดนงับเออโดนแกว่งคนละทางเลยไอ้เหี้ย แหมไอ้เหี้ยเจ้าอีกไหมไอ้สัตว์นี่อย่าทำ มึงวันนี้ไอ้เหี้ยมาคุยกับกูไอ้เหี้ย ตัวใหญ่ต้องคุยด้วยกันนี่แหละไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยอ่าจะสู้กับกูหรือไงไอ้เหี้ยหัวโมงชนกันโอเคกูต้องสู้กูต้องสู้กูชนะไอ้เหี้ยไม่ชนต่อกูอีก อืม กูสู้อีกไอ้เหี้ยเออหัวชน รอบสุดท้ายแน่นอนรอบนี้กูชนะ แล้วก็ชนอีกรอบนึงอ่ะกูให้อีกรอบเหมือนกันอืมแบบนี้ฟาดแม่งไอ้เหี้ยแล้วไงต่อกูพร้อมสู้ตลอดอะ cutscene มันมึนแล้วเฮ้ยแฟร์ฮ่าฮ่าแฟร์ไปของกูฮ่าฮ่ากูคือผู้ชนะเฮ้ยชนะพ่อมึงมานี่มึงมาคุยกับกูข้างล่าง โอ้เชี่ยตัวเหี้ยอะไรโคตรใหญ่เลยเออแล้วมันก็ลงน้ำไปแล้วเออหายไปเลยเออพร้อมกาแฟเฮ้ยเชี่ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย โอ้เฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้วกูโดนล้อมอืมเฮ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยตัวพ่อมึงมา โอ้เอ้ยเอ้ยลูกรักอืมเด็กดีนี่หว่าเอ้ยแล้วมันก็กลับเข้าป่าไปแน่นอนเชี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมอยากได้ของที่ระลึกอ่ะเฮ้ยอันนี้เอามาของกูเฮ้ยไอ้เชี่ยมองเชี่ยอะไรกูจะขโมยของไปทุกคนกลับบ้านกันอ้าวเฮ้ย เฮ็ดแค่ไอ้เชี่ยมอไซค์ตัดฉากมาที่เครื่องบินเลยเออบริษัทอินเจนกำลังขนของกลับไป เฮ้ยไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ย
Where's Hoskins?
เลิกเลียหน้ากูฮอสกินอยู่ไหนอ่ะ เขาไม่รอดแล้ว
But he left provisions?
ฮะ ไอ้เชี่ย
Our deal is still intact?
หรือว่าเราจะคงติดต่อเขาอยู่หรือเปล่าไม่ต้องห่วง นายต้องควบคุมที่นี่ต่อไป ไอ้เชี่ยนั่นกลายเป็นเออนางเงือกไปได้ไอ้เชี่ย เฮ้ยเชี่ยจูราสสิกเวิลด์ ลาก่อน อ่าโอ้ยเชี่ยตัวเชี่ยนี่สำหรับใครที่รู้ว่ามันคือตัวอะไรก็บอกผมได้นะผมค่อนข้างสนใจในตัวมันเลย เฮ้ยไอ้เชี่ยกูเข้ามานั่งเล่นแฟร์ในท้องมึงแล้วกัน เออเล่นด้วยกันน่ะสี่คนไอ้ที่อย่างดี อย่างน้อยก็มีเพื่อนเล่น flare ก็ดับแล้ว โอ้ยเชี่ยได้ยินเสียงคำรามเชี่ยจบแล้วโอ้โหเชี่ยจะว่าเป็นภาคที่โคตรยาวนานเลยโอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันข้างหน้าดีกว่าตัดฉากมาที่นี่เลยนี่มันแกลนนี่หว่าใช่ไหม ปัดเลโก้ปัดเลโก้ไปเจออะไรอ่ะเฮ้ยมันคือเชี่ยอะไรอ่ะ ฮะ เออมันคือสัญลักษณ์เหมือนบาสเกตบอลอุ้ยเชี่ยคืออะไรอ่ะ รู้หรือเปล่าว่าเออเวโลซิแรปเตอร์นั้นจะใช้หางของมันในการ balance ตัวตนของมันขึ้นมา ซึ่งหางของมันนั้นทำมาจากกระดูกเลยล่ะมันคือกระดูกยาวๆนี่อันนี้คือตัวโซน map เลยนะนี่คือจูราสสิกหนึ่งใช่ไหมหนึ่งเสร็จเราข้ามมาที่โซนสองนี่คือตรงนี้เป็นโซนสองอ่าโซน B ทีนี้เราก็กลับมาอีกทีหนึ่งคือโซนนี้คือโซนที่สามเพื่อมาตามหาเอลิกใช่ตามหาเอลิกเสร็จแล้วนี่ก็เป็น ที่ที่เขาสร้าง Jurassic World ใหม่โอเค นี่ปิดฉากด้วยโอเว่นเกรดี้เลย สำหรับเกม Lego Jurassic World เอ่อ ใน part นี้ก็คือ Jurassic World นั่นแหละเฮ้ยไอ้ชี่คืออะไรอ่ะ เจอสเฟียนั้นไม่ใช่รถบัมนะครับใช่ไม่ใช่รถบัมไม่ควรไปบัมกันสำหรับ Jurassic World ใน part นี้แล้วก็ part สุดท้ายแล้วแน่นอน ขอปิดโปรเจกต์เป็นอย่างดีขอบคุณที่ติดตามกันมาสำหรับ part นี้ รอกันใหม่เกมหน้าสำหรับเกมนี้ผมไปละ